สวัสดีครับ KK2 Funkin นะครับ วันนี้โอกาสอันดีครับ ได้มารีวิวรองเท้า Adidas Boston 12 นะครับ ก็ภาพฉากหลังจะแปลกตานิดนึงนะครับ ผมมานอกสถานที่นะครับ แล้วก็กำลังเห่อรองเท้าลูกคู่ใหม่ของผมนะครับ Boston 12 ก็เลยถือโอกาส แวบมาถ่ายคลิปรีวิวซะเลยนะครับ เนื่องจากว่าฉากก็สวยนะครับ แล้วก็ รองเท้าก็ สวยแล้วก็กำลังเห่อคู่ใหม่อยู่นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปนะครับ ฝากด้วยนะครับหากใครกด Subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องฝากด้วยนะครับ KK2 Funkin ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง YouTube Facebook IG TikTok แล้วก็ Threads นะครับ จะมีคอนเทนต์ลงมานำเสนอเรื่อยๆแน่นอนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปดูกันครับว่าผมจะพูดถึง Boston 12 อย่างไรกันบ้าง ไปดูกันครับ
It's alright. It's alright. It's alright.
โอเคครับ มาดูในส่วนของตัวรองเท้ากันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนครับว่าผมไม่ใช่สายวิ่งแบบแฟนพันธุ์แท้นะครับ ไม่ได้วิ่งเก่งขนาดนั้น มีรองเท้าเพื่อออกกำลังกายใช้งานอยู่บ้างนะครับ ก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับ โอเค มาดูในส่วนของตัวรองเท้ากันนะครับ Boston 12 ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวในตระกูล Adizero นะครับ ซึ่งเป็นตัว จะเรียกว่าเป็น top line นะครับในส่วนของตัวรองเท้าวิ่งของฝั่ง Adidas ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่สาย speed นะครับ เป็นตัวเอาไว้ใส่ฝึกซ้อมนะครับ เนื่องจากว่าเขามีพื้น Continental นะครับแต่พื้น ยางตรงนี้นะครับทนทานมากๆนะครับ แล้วก็สีดำทำความสะอาดง่ายนะครับ ในส่วนของตัวที่ผมชอบมากๆจุดเด่นของคู่นี้ในการตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่นี้เลยคือเรื่องอันดับแรกเลยคือเรื่องของหน้าตานะครับ เนื่องจากว่าเขา สามารถใส่ซ้อมวิ่งก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หน้าตามันเอาอยู่นะครับในเรื่องของการแต่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่เดินเนี่ยสบายมากๆ ใส่เดินห้างหรือจะเป็นเดินเที่ยวทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยทั้งเดินต่างประเทศก็ดีหรือจะต้องออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านทั้งวันเนี่ยผมว่าตัวนี้ช่วยให้เราไม่เจ็บปวดเมื่อยเท้าช่วยได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็ พอพูดถึงเรื่องของการ เดินไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องยกเครดิตให้กับพื้นของเขาเลยนะครับ Lightstrike Pro นะครับ layer สีครีมเหลืองๆตรงนี้ แล้วก็ Lightstrike 2.0 นะครับ layer สีขาวๆตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นการผสมผสานที่สำหรับผมผมชอบ เพราะว่าพอได้เคยลองไปสวมกับตัวอย่างเช่นทาคุมิเซนนะครับ สวมเท้าลงไป ซึ่งเขาจะมีแต่ Lightstrike Pro อย่างเดียวเนี่ย ก็รู้สึกว่า ผมยังรู้สึกมันไม่ค่อยกระฉับกระเฉงหรือว่า มันยังไม่ได้ ให้ feel สัมผัสที่ผมชอบแต่ว่าตัวนั้นก็จะอาจจะให้วัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบสัมผัสประมาณนี้ของตัว Boston 12 นะครับ และในส่วนที่ชอบมากๆอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านบนนะครับ เป็นส่วนของตะข่ายนะครับ ซึ่งมันเป็นตะข่ายที่อากาศเข้าไปถึงสัมผัสถึงเท้าเราได้เคยวิ่งใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ลมพัดมาก็รู้สึกเท้าเย็นดีนะครับ ลมมันถึงด้วย อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ชอบมากๆนะครับ ส่วนพื้นด้านในนะครับ ก็เป็นพื้น insole ที่ถอดออกมาได้ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับใครที่ชอบทำความสะอาดรองเท้าก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ ถ้าจะหาข้อติสักจุดหนึ่งของรองเท้าคู่นี้นะครับ จริงๆใช้คำว่าติก็ไม่ได้นะครับหาเรื่องบ่นแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆผมชอบมันไปทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าจะหาเรื่องบ่นนะครับ ก็ขอบ่นตรง Energy Rod ตรงนี้นะครับ ซึ่งทำหน้าที่กระจายแรงให้กับส่วนของตัวรองเท้านะครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของเป็นหลุมลงไปลึกตรงนี้นะครับ จะทำให้การทำความสะอาดสำหรับผมที่เป็นคนชอบเช็ดทำความสะอาดรองเท้าเนี่ย มันก็จะทำความสะอาดยากนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นหลุมแล้วก็มีขนาดเล็กทำให้แปรงเนี่ยมันเข้าไปถึงพื้นที่ส่วน Energy Rod ตรงนี้ได้ยากนะครับ แต่ในแง่ของการใช้งานเนี่ยผมค่อนข้างพึงพอใจนะครับ พอใจมากๆเลยนะครับ ก็รองเท้าคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผม ยอมซื้อมาในราคาเต็มนะครับ รอตั้งนานเมื่อไหร่จะลดไม่ลดสักทีนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อราคาเต็มไปเลยเนื่องจากว่าชอบมากๆในส่วนของตัวหน้าตานะครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่กำลังหารองเท้าวิ่งอยู่พอดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ตัว Boston 12 เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้กับคลิปก็จะเป็นการขอบคุณมากๆนะครับ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันเลย ก็จะยินดีมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ฝากกด Subscribe ให้สักนิดนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคอนเทนต์มากๆเลยนะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็ Facebook YouTube IG TikTok Threads นะครับครับกดให้ก็จะเป็นการขอบคุณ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 เลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้คิดว่าคงจะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ